เปิดยอดกฐิน น้ำตาลชลิตา ทอดถวายวัดป่าภูจันหอมพร้อมรำบวงสรวงพญานาคห้า เศียร เปิดยอดกฐินน้ำตาลชลิตาทอดถวายวัดป่าภูจันหอมจังหวัดอุดรธานีพร้อมรำบวงสรวงพญานาคห้าเศียรสีชมพูแฟนๆร่วมอนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญกับนักแสดงสาวน้ำตาลชลิตาที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินถวายวัดป่าภูจันหอมวังพญานาคราชจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับรำบวงสรวงถวายองค์พญานาคห้าเศียรสีชมพูโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะคนพนมมือผิวขาวซีส่องแสงแวววาวขอบคุณชุดสวยๆจากร้าน พี เอช ยู ที เอช เอ ไอ ยู ดี โอ เอ็น นะคะ โดยยอดกฐินที่ได้ทอดถวายวัดเป็นจำนวนเงิน เจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาท ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาบุญด้วยเป็นจำนวนมาก ชมรายงานสดผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยท่านสามารถติดตามรับชมถ่ายทอดสดทางทีวีดิจิทัลช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ และตรวจผลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวด